ไทยรวมกำลังตั้งมั่น จะสามารถป้องกันขันแข็ง ถึงแม้ว่าศัตรูผู้มีแรงมายุดแย้งก็จัก ปลาดไป ขอแต่เพียงไทยเรา อย่าพลานญาติ ร่วมชาติร่วมจิต เป็นข้อใหญ่ ไทยอย่ามุ่งร้ายทำลายไทย จงพร้อมใจพร้อมกำลัง ระวังเมือง ให้นานาภาษา เขานิยม ชมเกียรติยศฟูเฟือง ช่วยกันบำรุงความรุ่งเรือง ให้ชื่อไทยกระเดื่องทั่วโลกา ช่วยกันเต็มใจ ใฝ่ผดุง บำรุงทั้งชาติศาสนา ให้อยู่จนสิ้น ดินฟ้า วัฒนาเถิดไทย ชัยโย